115 องศาฟิวส์สีดำเล็กๆที่เราจะนำติดเข้าไปใหม่นั้นเป็นอุณหภูมิอยู่ที่ 145 องศา เทอร์โมฟิวส์ของพัดลมก็จะมีตั้งแต่ 115 องศาถึง 145 องศาแล้วแต่ตำแหน่งของ ที่จะติด ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ที่เอามาทำตัวอย่างเป็นเทอร์โมฟิวส์ของพัดลมยี่ห้อโตชิบ้าซึ่งเป็นหลอดแก้วเพื่อนๆหลายคนสงสัยว่าเราจะเอาตัวสี่เหลี่ยมๆดำๆเนี่ยใส่แทนได้ไหมเพราะว่าไอตัวเทอร์โมฟิวส์แบบแก้วเนี่ยมันหาซื้อยาก ก็ตอบเลยว่าได้นะครับได้แต่สำหรับตัวโตชิบ้าตัวนี้เราจะเห็นว่า เป็นเทอร์โมฟิวส์ที่อุณหภูมิ 115 องศา เพื่อนๆหลายคนอาจจะตกใจว่าเอ๊ะ115 องศามันไม่ขาดเร็วเกินไปเหรอ จากตำแหน่งที่มันจัดวางไว้ เป็นตำแหน่งที่ไม่ได้สัมผัสกับ ขดลวดทองแดงโดยตรง มันวางอยู่ในเบ้าพลาสติกนะฮะแล้วมีรู ขึ้นมาให้ความร้อน จากขดทองแดงผ่านขึ้นมาหาตัวมันซึ่ง อุณหภูมิที่ 115 องศาเนี่ยอุณหภูมิตัวทองแดงเองก็อาจจะอยู่ในระดับที่ 145 องศานั่นเอง ฉะนั้นตำแหน่งที่เขาติดมันไม่ได้แนบกับทองแดงมันจึงเป็น 115 องศา และสีดำฟิวส์สีดำเล็กๆที่เราจะนำติดเข้าไปใหม่นั้นเป็นอุณหภูมิอยู่ที่ 145 องศา ส่วนใหญ่ฟิวส์พัดลมทั่วไปก็จะเป็น 130 ถึง 145 องศาที่เราจะหาซื้อได้ง่ายในตลาด ฉะนั้นฟิวส์ที่อุณหภูมิสูงขนาดนี้เราควรจะไปติดที่แนบกับตัวทองแดง ฉะนั้นที่ติดควรจะไม่ใช่ที่เดิม ถ้าไม่ใช่ฟิวส์แบบเดิม ตำแหน่งที่ติดใหม่จึงเป็นอย่างในรูปที่ทำให้ดูติดแนบไว้กับทองแดงมัดไว้ติดกันเลย ซึ่งการ ทำหน้าที่ของมันก็จะทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์ เหมือนกับที่มันติดอยู่ในเบ้าของมันเลย แม้อุณหภูมิจะต่างกันก็ตาม ขอให้เพื่อนๆหลายคนให้ความสำคัญตรงนี้ด้วยนะฮะ บางทีเอาไปติดไว้ข้างนอก ซึ่งมันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยสำหรับตัวมัน เพราะว่ามันทำหน้าที่ขาดเมื่ออุณหภูมิเกิน ฉะนั้นถ้าเอาไปติดไว้ข้างนอกเพื่อนๆบอกว่ามันก็ขาด มันขาดต่อเมื่อช็อต แต่มันไม่ได้ขาดเมื่ออุณหภูมิสูง อุณหภูมิสูงกับช็อตไม่เหมือนกันนะครับ เข้าใจตามนี้